เอาไม่ใช่เด็กตอนนั้นก็ทั้งฉีดยาเพิ่นก็หายเลยทั้งรถละลายนั่นเป็นแบบ
คือลักษณะเนี่ยคือของพี่เคยโดน
ทั้งทั้งเรียนไปแล้วครับ
เหมือนลักษณะเขาจะมาเอาอย่างอื่นไหมครับนอกจากสายไฟหรือว่าเขาเน้นสายไฟอย่างเดียวเลย
น่าจะเน้นเฉพาะสายไฟแต่แต่ไอ้ไอ้ไดปกติผมตั้งอยู่เนี่ย ผมเอาเข้าไปเก็บในบ้านพอพอกระโพดชุดนี้ออกผมก็เอาไดเข้าไปเก็บป้าแกบอกวันนั้นคืนเขาบอกคืนวันที่ห้าหรือไงน่าจะคืนเดียวกันอะไม่ใช่สิวันที่ห้าตอนเย็นผมก็มาฉีดนอนอยู่พาไอ้ข้าวโพดปลาเล็กข้างล่างผมก็เปิดน้ำสีม่วง
ก็มาเจอก็สายหายแล้ว
ครับพอไอ้ผมไม่ได้มาไล่สองสามสองวันหรือสามวันเนี่ยพอดีผมมาแกก็ไม่ได้มาแกบอกว่าแกถามว่าสายไฟมันหายไหมผมก็ไม่รู้มันยังไม่ไปไล่เหมือนกันก็ออกมาดูมันก็นี่นี่ตัดตัดนี่ตัวนี้ไปนี่นี่ต่อใหม่
ขึ้นเนาะเขามาจอบตักเขาบ่ได้เบิ่งมันก็บ่หลายดอก
มันเป็นสายไฟที่มีไฟไหมครับ
สาย
มันมีไฟไหมสาย
สายบ่มีไฟเป็นมันเป็นสายใด ถ้าเปิดมันค่อยติดมีไฟ
อ๋อ อ๋อ แล้วเขามาตัดเอา
จ้ะ
เขาตัดตัดไปยาวไหมครับ
ตัดต่อ ตัดจากนี้ไปบุญฮอดใดพุ่นคันที่เขาจงไว้นั่นก็มีน่ะแต่ว่าเขาบ่ไปเหมือด
อ๋อ แต่เขาไม่ได้เอาใดไป
บ่
หรือเขาเอาไปไม่ได้
เอาไปบ่ได้
อ๋อเขาเอาไปไม่ได้เขาเลยเอาไปแต่สายไฟ
เอาไปแต่สายไฟค่ะ
แถวนี้หายกันเยอะไหมพี่
ก็ของของร้องสันนั่นเพิ่นก็ว่าของเพิ่นหายแต่ว่ามันหายไปหมดแล้วน่ะจังไดก็บ่รู้นำเพิ่นแต่ว่าอั่นมันเอาไปอั่นศาลเจ้าคืนเดียว
อืม อ๋อ ตรงเนี้ยโดนคืนเดียวสามเจ้าเลย
จ้ะ
เจ็ดเมตรอันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าครับลำบากตั้งแต่กระท่อมใดที่บ่มีคนอยู่มันก็ขโมยออกหมดเลย
อืม
เขาทุกกระท่อมด้วยค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
มันจะเอาใหม่บ่รู้ว่ามันเอาไปหยังผมก็บ่รู้
โอ้
ไอ้กระปุก
เป็นเป็นคือเป็นไม้กระบอก
ครับ
มาทำโต๊ะ
มันมันล่มเลยก็แล้วเลย
มันลงมันโดนฝ่าลง
ได้เฮ็ด
อืม
เตียงไปนั่ง
มันมีราคาไหมครับไม้กระบอกเนี่ย
นะ
ไม่ไม่
มันก็มีปกติก็เขาทำคานทำจังซี่นะครับ
อ๋อ
เขาเอามาเห็น
ตอนที่มาเจอสภาพอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง
โอ้เจ้าของก็ตกใจแล้ว <laughs> ใจวูบเลยไหมคะ
อืม
เพราะว่าบ่คิดว่าเขาจะเอาแหมมันเป็นแค่ไม้ที่ว่าเขานั่งเล่นเนาะบ่คิดว่ามันจะมาเอาของเจ้าของไป ก็มาเปิดเบื้องนี้นึกว่าสิหายก็บ่หาย
ก็เขาคือเขาเอาอุปกรณ์อย่างอื่นเราไม่ได้เขาก็เลยเอาไม้แทน
ได้ ค่ะ เป็นประมาณนั้นแหละ
เห็นอย่างนี้แล้วเสียความรู้สึกไหมครับ
อุ้ยสุดยอดเลย